ร้อนลมหน้าแล้งค่ะ ฮ้องผิดฮ้องถูกบ่ว่ากั๋นเนาะ เมินละบ่ได้ฮ้อง อันนี้มันยุค 60 แล้วนะเนี่ย ร้อนลมหน้าแล้ง ใบไม้แห้งร่วงโรย หล่นทยอยเกลื่อนตา ไหลตามกระแสน้ำพา ลอยมาทั้งกลีบดอกไม้ จากหุบผาแนวป่า สู่ในเวียงฟ้า สุสานเทมีผู้มีความช้ำเหนือใคร ดอกไม้ใบไม้ไหลมา หลายพวงหรีดร้อยมาลา ไหลมาบูชาบัวบาน น้ำวังนี่หนอ เป๋นตี้ก่อเหตุก๋ารณ์ ตี้บัวบานฝังกาย ยึดเอาเป๋นหอเรือนตาย รองกายไว้ด้วยแผ่นน้ำ
จากภูเขาแนวไพร
สู่ในเวียงฟ้า ฝากไว้เพียงชื่อเลื่องลือนานช้า ฝังจำ
ฝากคำสั่งนำนึกลอง หลงทางสูญหวังคืนครอง หลงตัว
จึงต้องลาระทม เอาวังน้ำไหลเย็น นี่เหลือมาเป๋นเวียงทอง เอาน้ำตกกล้องเป๋นกลองประโคม เอาเสียงจักจั่นลั่นร้องระงม เป๋นเสียงประโคมร้องต่างแตรสัง เพดานนั้นเกาเมฆฟ้า ภูผานั้นต่างมันบัง
ประทีปแสง
ยามส่องสว่าง อยู่เดียวท่ามกลางดงดอย โอ้ จบแล้วอะ <laughs> โอเคเจ้า ฟังแล้วง่อมง่อมเนาะ <laughs>